ก็เสียดายครับ เพราะอีกแค่เกมเดียว
อืม
เราก็มีโอกาสขึ้นพรีเมียร์ลีกแล้วเสียดาย วันนั้นก็อยู่ในการแข่งขัน ก็มีคนดูประมาณ เจ็ดแปดหมื่นคนได้ครับ
อืม
คือจริงๆเรามีการคุยกันก่อนแล้วหลายวันอยู่แล้วนะฮะว่าเราเราจะต้องยังไง เมนหลักจริงๆก็ต้องควบคุมอารมณ์เพราะทีมนี้เนื่องจากว่าคนดูเยอะและเป็นทีมใหญ่แล้วก็ถ่ายทอดทั่วโลกรับทราบ ดังนั้นสิ่งสำคัญเนี่ยจะแพ้ชนะอยู่ที่การคุมอารมณ์เป็นหลักว่าจะคุมอารมณ์กันได้ขนาดไหน ก็ ก็คิดว่าน่าจะแพ้ครับ แต่ก็ยังยังแอบนึกว่าโอเคเผื่อมีลุ้นอาจจะเสมอได้ คือคือเนื่องจากว่าที่คิดว่าแพ้เนี่ยเนื่องจากว่าเราเห็นตั้งแต่แรกแล้วว่าเราเล่นต่ำมาตรฐาน ดังนั้นเรามองว่าโอกาสเรากลับมาค่อนข้างลำบาก ถ้าเป็นเกมที่นักเตะเราเล่นได้ตามมาตรฐานหรือดีกว่ามาตรฐาน อันนั้นเรามั่นใจว่านักเตะเราสามารถกลับมาได้ ผมมองว่าทีมณวันนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ emotion ทั้งหมด อันนั้นเราทำได้ก็แค่แค่บอกนักเตะ
ครับ
แล้วก็เตือนเขาให้เขาพยายามควบคุมอารมณ์ให้ได้ แล้วนักเตะทุกคนเนี่ยก่อนลงแข่งก็ดูสภาพจิตใจทุกอย่างก็พร้อม ทุกคนบอกพร้อม แต่พอลงไปแล้วก็เข้าใจว่าคนดูบรรยากาศคนเกือบ แปดหมื่น แล้ว แล้วโดยเฉพาะรู้ว่าถ่ายทอดสดทั่วโลกก็อาจจะเกรงหรือก็เป็นไปได้ผมเข้าใจว่าอย่างนั้น
อืม
คือคือต้องเรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่มีความรู้เรื่องฟุตบอลนะฮะ ดังนั้นเราคงเบื้องต้นตอนที่เราตัดสินใจซื้อเราคงไม่ได้นึกไปว่าควรจะซื้อพรีเมียร์หรือจะควรจะซื้อแชมเปี้ยนชิพในในส่วนตรงนั้น ก็มีคนมาเสนอเรามีคนมาดูแล้วเราก็เราก็ดูไปตรงนั้น เราเป็นชาวพุทธนะฮะ การนับถือศาสนาการเชื่อก็คงมีบ้าง ปกติเราก็กราบไหว้อยู่แล้ว เราก็เชื่ออยู่แล้วในส่วนตรงนั้นนะฮะ คือจริงๆตานี้เนี่ยถ้าถ้าเกิดเราย้อนกลับไปเราจะเห็นเลยว่าตานี้เนี่ยไม่เคยอยู่บนเสื้อมาก่อน เป็นตาที่เขาทำขึ้นมา แล้วก็ไม่เคยติดอยู่บนเสื้อ ไม่เคยใช้มาก่อนเลย แล้วแล้วผมดูแล้วเนี่ยตาเนี่ยค่อนข้าง ดูแล้วเหมือนมีพลัง ถ้าเทียบกับตาปัจจุบัน
ครับ
นะเราก็เชื่อเรื่องพวกนี้เหมือนกัน ว่าตาปัจจุบันเนี่ย ตาปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า มั้งฮะ ตั้งแต่นั้นมาเราตกลงมาตลอดเลย
ครับ
ตกลงมาตลอด ดังนั้นผมคิดว่ามันก็น่าจะต้องถึงเวลาต้องเปลี่ยน
อืม มันเป็นการดีไซน์หรือว่ามันเป็นศาสตร์อีกประเภทหนึ่งฮะ
ก็คือเป็นเป็นเป็นของเดิมอะนะฮะเป็นเป็นเป็นตาดั้งเดิมของเขา
ครับ
แต่เรามาปรับนิดเดียว
อืม
ปรับจากให้ตัวนกฮูกเนี่ยจากตัวเล็กเนี่ยให้เป็นตัวใหญ่
อืม
แล้วก็ลดกิ่งลงมา ดังนั้นก็จะเห็นแล้วว่า ตัวนกฮูกใหญ่ก็ดูเหมือน มีพลังมากกว่า
มีพลังมากขึ้นอืม
ในส่วนตรงนั้น
ครับ
แล้วก็ผ่านการช่วยดูกันหลายๆคนหลายๆฝ่ายนะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกทุกคนนะฮะทั่วโลกที่ให้การสนับสนุนและติดตาม Sheffield Wednesday มาตลอด ก็ต้องขอโทษเป็นอย่างมากที่ปีนี้ทำไม่สำเร็จนะครับ ปีหน้าเราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด เราเชื่อว่าปีหน้า จะดีกว่าปีนี้ครับ ขอบคุณนะฮะ เพราะว่าเห็นเห็นก็ที่เมืองไทยก็มี เฟซบุ๊ก
อ่าใช่
ที่แฟนคลับทำกันขึ้นมา ก็ต้องขอบคุณมากที่ติดตามและรักเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ก็ต้องเป็นเป็นแฟนมาก่อนผมด้วยซ้ำในในส่วนนั้นก็ขอบคุณ ก็เห็นข่าวเขาค่อนข้างเร็วมากพอสมควรดีมากขอบคุณ
ฮะ ขอให้โชคดีแล้วก็ขึ้นพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้านะครับคุณเดช
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ